ผม จะปิดชั้นนี้เสร็จแล้วครับเนี่ยครับ เหลืออีกกี่ช่อง ประมาณ เยอะเหมือนกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบตัวสิบ สิบตัว แต่ใช้สองตัวประกบกันเป็นช่องหนึ่ง ยี่สิบตัว ยี่สิบลายมาประกบกันเสร็จช่องนี้เราขึ้นไปด้านบนแล้ว แล้วปิดไม่สวยไม่ละเอียดยังไงกราบขอโทษครูบาอาจารย์นะครับเน้นล่องลงยาเน้นล่องเลื่อมใส่เพชรใส่พลอยครับ จะขึ้นไปฉากหลังรัศมีเปลวแล้วครับ จุดสุดหาดเก้าเหรียญข้าวหอมครับถ้ารอสนใจ ฐานพระ ร่มเย็นผมก็มาติดต่อไปหล่อโลหะได้นะครับ ขออยู่ในสามสี่หมื่นนะสู้ไม่ไหวต่อผมได้เลยนะครับ เป็นงานต้นแบบแล้วคุณก็ไปทำพิมพ์ไปถอดเป็นโลหะเป็นเงินเป็นทองเป็นนาคเป็นสำริด เป็นเหล็กเป็นปูนก็แล้วแต่คุณเลยผมทำต้นแบบตอนนี้เป็นขั้นตอนต้นแบบอยู่ครับ <laughs> ผมก็มีโครงการหนึ่งก็ อยากจะซื้อเครื่อง ซี เอ็ม ซี ที่ผมบอกว่าที่เป็น เราเขียนไฟล์ในคอมพิวเตอร์ปุ๊บเราก็ใช้เครื่อง ซี เอ็ม ซี เหล็กอะ ที่ฉีดออกมาเป็นเหล็กเลยอะ แต่เห็นแค่ อีลอน มัสก์แล้วก็ในนาซาก็ใช้ทำจรวดอย่างเดียวอะ แต่บริษัทก็มีหลายบริษัทในต่างประเทศอะ อย่าหาถามดูว่ามีเครื่องเก่าๆไหมกี่ล้าน <laughs> หากู้เงินมาซื้อแบบแล้วเรา ปั้นในคอมพิวเตอร์แล้วเราฉีดออกมาเป็นอย่างนี้เลยไม่ต้องผ่านเรานั่งดูซีรีส์เกาหลีแล้วให้เครื่อง ซี เอ็ม ซี ฉีดออกมาเป็นอย่างนี้เลยเป็นเหล็กอย่างนี้เลย <laughs> โอเคครับโอ้แต่ ที่ผมโพสต์ไว้ที่ฉีดเป็นเหล็กโอเคครับ ก็เป็นส่วนหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวปิดให้เสร็จจะได้ขึ้นชั้นต่อไป โอเคครับจบที่ไลน์ดีกว่า อ้ายเดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองท้าทามบริษัทต่างประเทศดูมีเครื่องถูกๆขายผมไอ้เครื่องเก่ามือสองอะไรเงี้ย <laughs> โอเคครับเน้นถูกอะเราใช้ฝีมือเข้าแลกผมอยู่สวนอาหารข้าวเหล็กข้าวหอมนะครับให้ไปกินข้าวที่บ้านนะอากาศ ดีมากครับ <laughs> อยู่กับภูเขาทำงานกับภูเขาปิดลาย นะครับ น่าติดลายหินไว้ด้วย <laughs> เห็นตั้งแต่พอช่าง
คอยเฝ้ารอวันที่ควรบอกคำนั้น ให้เธอได้รับ
ว่าจะติด เนี่ย เม็ดใส่เพชรใส่พลอยเพชรใหญ่ไปตรงนี้เนี่ย
ผ่านมาแสนนานเพื่อจะ
ผมกล่าวว่าทำพิมพ์แล้วค่อยไปติดลายเส้นทีหลัง หรือไม่ชอบตรงนี้ก็ติดลายพุ่มทีหลังได้ ก็เว้นเผื่อไว้
เท่าไร
ครับไปแล้วครับ
กลับเหมือนว่าเธอ
ไม่สน
ถามแค่ไหน
ทำต่อแล้วครับ
คำถามในใจ
ไปแล้ว
เป็นความเงียบที่ดังข้างใน เธอ
เคยรู้สึกไหม